ล็อกดีเซเบกปริศนาที่ถูกลืมหรือปีศาจที่กำลังคืนชีพ คุณเชื่อไหมครับว่าตัวละครในวันพีชบางตัวนั้นทรงอิทธิพลและน่าเกรงขามซะจนรัฐบาลโลกต้องพยายามลบชื่อ และเรื่องราวของพวกเขาออกจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิง และท่ามกลางความมืดมิดของการปกปิดมีชื่อหนึ่งที่ผุดขึ้นมาสร้างความสั่นสะเทือนให้แฟนๆทั่วโลกนั่นคือล็อกดีเซเบกโจรสลัดในตำนาน ผู้เคยเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดล็อก ซึ่งรวมดาวเด่นระดับจักรพรรดิในปัจจุบันอย่างหนวดขาวไคโดบิ๊กมัมและกัปตันจอนเอาไว้ในปี 2025 ที่ความจริงกำลังถูกเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามที่ก้องอยู่ในใจแฟนๆ คือล็อกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และหากเขากลับมาจริง มันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องราววันพีชในอนาคตอย่างไร เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ทฤษฎีที่น่าขนลุกที่สุด ซึ่งน้อยคนนักที่จะกล้าพูดถึงโจรสลัดล็อกถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 38 ปีก่อนเหตุการณ์ปัจจุบัน สร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก จากการกระทำที่บ้าคลั่งและเป้าหมายอันทะเยอทะยาน นั่นคือการเป็นราชาของโลก ไม่ใช่แค่ราชาโจรสลัด การมีอยู่ของพวกเขาคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ จนถึงขนาดที่กราฟวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือต้องร่วมมือกับโกลดีโรเจอร์ราชาโจรสลัดในอนาคตเพื่อโค่นล้มกลุ่มล็อกในเหตุการณ์ที่เรียกว่า God Valley ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดสิ้นสุดของล็อกดีเซเบกและกลุ่มโจรสลัดของเขา แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือร่างของล็อกไม่เคยถูกค้นพบอย่างเป็นทางการ และเรื่องราวเกี่ยวกับเขาก็มักจะถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอดจากรัฐบาลโลกราวกับว่าพวกเขาหวาดกลัวการกล่าวถึงชื่อนี้แม้แต่เพียงแผ่วเบา แล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าล็อกดีเซเบกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ หรือแม้กระทั่งได้กลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง นี่คือจุดที่ทฤษฎีเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพดูสิว่าหากล็อกไม่ได้ตายไปจริงๆ แต่ถูกรัฐบาลโลกจับกุมและกักขังไว้ที่ลับสุดยอด อย่างเช่นในคุกอิมเพลดาวชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นไปได้ยากเพราะไม่มีการกล่าวถึง หรือแม้กระทั่งถูกอิมหรือห้าผู้เฒ่าใช้ประโยชน์บางอย่างจากตัวเขา หากเป็นเช่นนั้น พลังและความทะเยอทะยานของล็อกอาจถูกนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์อันชั่วร้าย หรือเขาอาจจะรอโอกาสที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการ เพื่อกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่อีกครั้ง การที่หนวดดำมาเชลดีทีสมีความสนใจเกาะฮาจิโนสอดีตฐานที่มั่นของกลุ่มล็อก และมีเป้าหมายที่ดูคล้ายกับล็อกในการเป็นราชาของโลกก็ยิ่งทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าหนวดดำอาจจะเป็นผู้สืบทอดเจตจำนงของล็อก หรืออาจมีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เรารู้ หากล็อกดีเซเบกกลับมาจริง ไม่ว่าจะในร่างเดิม หรือถูกปลุกขึ้นให้ตื่นมาด้วยพลังลึกลับบางอย่าง หรือแม้แต่กระทั่งปรากฏตัวในรูปแบบของเจตจำนงที่สืบทอด ที่แข็งแกร่งจนสามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจของใครบางคนได้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องราวในอนาคตของวันพีชอย่างมหาศาล อย่างแรกฮะเขาเนี่ยจะสร้างความปั่นป่วนให้กับรัฐบาลโลก การกลับมาของเขาจะเป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่รัฐบาลโลกพยายามปกปิดมาตลอดนั้นไม่สำเร็จ และอาจเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับศตวรรษที่ว่างเปล่า และอาณาจักรโบราณเผชิญหน้ากับเหล่าจักรพรรดิและหากเขากลับมาในร่างเดิม หรือมีพลังที่เทียบเท่าอดีต เขาจะเผชิญหน้ากับลูกเรือเก่าอย่างไคโดบิ๊กมัมที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเขา และอาจรวมถึงหนวดดำผู้ที่อาจสืบทอดเจตจำนงของเขาด้วย ในฐานะที่เป็นดีอีกคนหนึ่ง การกลับมาของล็อกอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของตระกูลดีทั้งหมดว่าแท้จริงแล้วดีคืออะไร และมีบทบาทอย่างไรในประวัติศาสตร์ของโลก หากล็อกกลับมากราฟจะต้องเผชิญหน้ากับอดีตครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาอีกครั้ง บทบาทของเขาในการต่อสู้กับล็อกอีกครั้งจะเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งและเจตจำนงของวีรบุรุษกองทัพเรือ และมีความเป็นไปได้ว่าการที่ล็อกต้องการเป็นราชาของโลกนั้น มีความเกี่ยวข้องหรือได้รับอิทธิพลมาจากอิม หรือความลับบางอย่างของเผ่ามังกรฟ้า การกลับมาของเขาอาจนำไปสู่การเปิดเผยความเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึงก็ได้ ในโลกของวันพีซที่เต็มไปด้วยความลับและปริศนาที่ยังไม่ถูกคลี่คลายล็อกดีเซเบกเปรียบเสมือนหินก้อนใหญ่ที่ถูกโยนลงในบ่อน้ำประวัติศาสตร์สร้างคลื่นใต้น้ำที่ยังคงสั่นสะเทือนมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่จริงในร่างเนื้อ หรือกลับมาในรูปแบบของเจตจำนงที่แข็งแกร่งเหนือจินตนาการ การมีอยู่ของเขาคือสิ่งที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวไปถึงจุดสูงสุด และอาจทำให้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่ออิสรภาพของโลกวันพีซยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากนัก คุณคิดว่าล็อกดีเซเบกจะกลับมาในรูปแบบไหน และการกลับมาของเขาจะพลิกโฉมหน้าของโลกวันพีซไปอย่างไร มาร่วมกันคาดเดาและถกเถียงถึงความเป็นไปได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยฮะ แล้วมาดูกันว่าปีศาจในตำนานผู้นี้จะเผยโฉมที่แท้จริงของเขาให้เราเห็นเมื่อไหร่